สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะออมพัฒสอนพัชราสรวุฒิค่ะ วันนี้ได้เวลามาเรียนรู้สาระดีๆกับรายการเรียนรู้สู้โรคอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับภาวะที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับระบบร่างกายของเราค่ะ ซึ่งหลายคนอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเกิดภาวะนี้แล้วแล้วก็มีอันตรายพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชมกับภาวะลำไส้อุดตัน จะเป็นยังไงนั้นไปทำความเข้าใจกันพร้อม ๆ กับคุณหมอสุริยะเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมเคยมีอาการไม่ขับถ่ายและไม่ผายลมเลย ประกอบกับมีอาการทางหน้าท้องก็คือปวดบิดเป็นพักๆ และบางครั้งก็อาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วย แสดงว่าคุณผู้ชมกำลังมีความเสี่ยงที่จะเป็นลำไส้อุดตันนะคะ และคนที่เป็นลำไส้อุดตันจะส่งผลเสียอย่างไรต่อร่างกาย จะมีอันตรายมากน้อยแค่ไหน วันนี้เราจะไปหาคำตอบกับคุณหมอพร้อม ๆ กันค่ะ ยังอยู่กับคุณหมอสุริยะนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้อีกหนึ่งภาวะที่เกิดขึ้นกับร่างกายแน่นอนคือส่วนของลำไส้นะคะ กับภาวะลำไส้อุดตันนั่นเองนะคะ สวัสดีคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะพูดถึงเรื่องของภาวะลำไส้อุดตันเมื่อสักครู่เมื่อต้องบอกว่าเมื่อคราวที่เราคุยกันเรื่องของไส้เลื่อน คุณหมอได้มีเกริ่นๆเอาไว้บ้างแล้ว ว่ามันอาจเกิดขึ้นได้ตามมาเหมือนกัน แต่ว่าถามคุณหมอในเรื่องของการทำงานของมันก่อนดีกว่าค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของระบบการย่อยการดูดซึมของร่างกายมันเป็นยังไงบ้าง
เอาตั้งแต่ปากเลยนะครับก็คือว่าร่างกายเราในเวลาทานอาหารเนี่ยนะครับมันก็ต้องอาศัยการควบคุมการทำงานซึ่งสัมพันธ์กันระหว่างปากกับคอนะครับก็จากลิ้นนะครับที่จะนำอาหารเข้าไปเคี้ยวให้อาหารมีขนาดเล็กลงจนกระทั่งเราสามารถจะกลืนลงได้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอกลืนลงไปเนี่ยก็จะมีหูรูดส่วนบนกับหูรูดส่วนล่างของหลอดอาหารนะครับหลอดอาหารหน้าที่มันก็คือทำหน้าที่เป็นตัวนำอาหาร ลงไปในจากปากไปสู่กระเพาะนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็ป้องกันไม่ให้อาหารมันไหลย้อนกลับขึ้นมาจากกระเพาะกลับขึ้นมาในปากนะครับ
ค่ะ
พอถึงกระเพาะเราก็จะทำหน้าที่ย่อย ทำให้อาหารซึ่งมีขนาดใหญ่เนี่ยที่เราเคี้ยวแล้วเนี่ยแต่ยังใหญ่อยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะย่อยให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับเล็กลงจนกระทั่งมันสามารถจะผ่านเข้าไปในลำไส้เล็กได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับกระเพาะก็จะบีบตัวแล้วก็ให้อาหารผ่านลงไปในลำไส้เล็กนะครับ
ค่ะ
ตัวกระเพาะเองทำหน้าที่เป็นแค่ตัวทำให้ย่อยอาหารเท่านั้นเองนะครับยังไม่ได้มีการดูดซึมนะครับ
ค่ะ
การดูดซึมจะเริ่มที่ลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กก็จะมีการดูดซึมสารอาหารนะครับเข้าไปในลำไส้เล็กนะครับเข้าไปตามส่วนต่างๆนะครับแต่ละส่วนของลำไส้เล็กก็ทำหน้าที่ดูดซึม
อืม ค่ะ
อาหารต่างชนิดกันไปโดยเฉพาะวิตามินนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งถึงลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่เนี่ยก็จะไม่มีการดูดซึมสารอาหาร แต่ก็จะมีการดูดซึมน้ำนะครับดูดซึมน้ำทำให้
อืม
อาหารที่ทานลงไปแล้วเนี่ยมันเป็นน้ำมันก็เข้าไปพอเข้าไปในลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่นะครับ มันก็จะเริ่มมีการแข็งตัวขึ้นนะครับเริ่มกลายเป็นก้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะ ขยับไปตั้งแต่ลำไส้ใหญ่ ด้านขวานะครับลำไส้
ไหนคะ
ใหญ่ด้านขวาเนี่ยนะครับลงมาถึงลำไส้ใหญ่นะครับก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาตามลำไส้
ค่ะ
นะครับก็ขยับต่อไปเรื่อยๆนะครับ พอมาถึงส่วนปลายเนี่ยอุจจาระก็จะแข็ง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าน้ำมันก็จะถูกดูดซึมออกไปตลอดทาง
ดูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นะดูไปเรื่อยๆ นะครับ เมื่ออุจจาระมันมากขึ้นนะโดยเฉพาะยิ่งตอนเช้าๆนะครับโดยปกติเนี่ย ถ้าเราทานอาหารเช้าไปแล้วกระเพาะอาหารมันขยายตัวขึ้นนะครับมันก็จะ มีการส่งสัญญาณมากระตุ้นให้ลำไส้ใหญ่บีบตัวนะครับลำไส้ใหญ่อุจจาระซึ่งอยู่บริเวณแถวนี้นะครับมันก็มีการบีบตัวอุจจาระก็จะเคลื่อนลงมาจนถึง
ค่ะ
ลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย นะครับก็ทำให้ลำไส้ใหญ่ส่วนปลายนี่มีการขยายตัวขึ้น
อืม ค่ะ
พอมีการขยายตัวขึ้นเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากจะถ่ายนะครับเป็นสัญญาณเตือนตอนเช้าว่าเราต้องเข้าห้องน้ำนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีสัญญาณเตือนแล้วนะครับเราไม่เข้าเรากั้นไว้ได้ไหมกั้นไว้ได้นะครับมันสักพักหนึ่งมันก็จะหายไปนะครับสักไม่เกิน2นาที
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าลำไส้ใหญ่มันขยายตัวแล้วอุจจาระมันก็ทำให้ความรู้สึกมันหายไปได้
ค่ะ
แต่ที่ถ้าไม่เข้าผลที่ตามมาก็คือว่าน้ำเนี่ยมันก็จะถูกดูดซึมต่อไปเรื่อยๆนะครับมันนี้ไม่ได้เข้านะครับ
อืม
ทั้งวันมันก็จะไม่รู้สึกปวดอีก
ค่ะ
นะครับวันรุ่งขึ้นไม่ได้เข้าอีกมันก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆในที่สุดก็เป็นโรคท้องผูก
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ สัญญาณเตือนตอนเช้าๆเนี่ยนะครับเป็นสิ่งซึ่งดีที่สุดซึ่งถ้าเรามีเวลานะครับปกติหลังจากทานอาหารประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะรู้สึกถ้าเรามีการเดิน ไปมาเนี่ยสักพักหนึ่งก็รู้สึกอยากถ่าย
อื
นะครับ
ม
ถ้าเราอยากถ่ายแล้วเราเข้าห้องน้ำตามเวลา ก็จะไม่เป็นโรคท้องผูกนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากภาวะของคนในกรุงเทพนะครับคนในเมืองในส่วนใหญ่
ค่ะ เร่งรีบอืม
เร่งรีบไม่มีเวลาแม้แต่ทานอาหารเช้านะครับหรือว่าทานอาหารเช้าเสร็จเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องรีบเดินทางไปทำงานนะครับระหว่างที่เดินทางไปทำงานก็รู้สึกปวดถ่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็กั้นเอาไว้สักพักหนึ่งกั้นไปถึงที่ทำงานแล้วก็ความรู้สึกปวดถ่ายมันจะหายไป
อืม
เพราะความรู้สึกปวดถ่ายอยู่กับเราประมาณแค่2นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณหมอคะอันนี้ถามอยากทราบเองค่ะคือถ้าหากว่าเราทานอาหารเข้าไปอย่างสมมติออมทานมื้อเย็นแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
สิ่งที่เราทานไปในวันนี้ค่ะกว่ามันจะไปเสร็จสิ้นกระบวนการว่ามาถึงว่าจะต้องถ่ายแล้วนะในมื้อนี้มันจะระยะเวลาประมาณไหนคะ
แล้วแต่คนนะครับส่วนใหญ่ไม่เกิน24ชั่วโมงก็จะลงมาได้นะครับในคนธรรมดาประมาณ 24ชั่วโมงก็จะถ่ายออก
อื ม ค่ะ
นะครับเพราะระยะเวลาในกระเพาะอาหารจะประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับก็จะลงไปในลำไส้เล็กหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ไส้เล็กก็ใช้เวลาไม่เกิน6ชั่วโมงนะครับก็จะถึงลำไส้ใหญ่นะครับลำไส้ใหญ่ก็แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ท้องผูกไม่ผูกนะครับถ้าเราทำบางคนที่เป็นลำไส้แปรปรวนนะครับลำไส้ใหญ่มีการเคลื่อนตัวเร็วเนี่ย
อืม ค่ะ
ทานปุ๊บสักพักก็รู้สึกปวดถ่ายนะครับเพราะมันไม่ใช่ว่าอันที่ทานเข้าไป
ค่ะ
ออกมาเป็นอันที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมันก็จะพยายามออกมานะครับลำไส้มันบีบตัวเร็วนะครับมันก็มีความรู้สึกปวดถ่ายอยู่ตลอดเวลาถ่ายบ่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนคนที่โรคท้องผูกทานเข้าไปแล้วมันก็ไปค้างอยู่ในลำไส้ใหญ่นานนะครับมันก็
อื ม
คนท้องผูกนานๆเนี่ยนะครับมันก็ไม่ค่อยมูฟไปไหนขยับตัวช้าเพราะมันแข็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็ทำให้การเคลื่อนตัวไปนี้มันก็ช้าลงนะครับบางคนเก็บไว้7วัน10วันไม่ถ่าย
อืม <gasps>
นะครับ
มันก็จะไหลขึ้นมาเรื่อยๆถูกต้องไหมคะมันก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแพ็คแพ็ค
มันก็ จะ แพ็คกันไปเรื่อยๆแพ็คกันไปเรื่อยๆแต่
ค่ะ
อุจจาระเนี่ยมันก็จะถูกน้ำก็จะดูดซึมไปทำให้ก้อนมันก็เล็กลงใช่ไหมครับไอ้ก้อนือื่นมันก็จะเข้ามาแพ็ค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 
อ ม คือก็ไม่ใช่ว่าพอมาถึงตรงเนี้ยฉันดูดเสร็จแล้วนะไม่ถ้ายังอยู่ฉันก็จะดูดต่อไปเรื่อยๆอ๋อ
แน่นขึ้นเรื่อยๆดูต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นเม็ดกระสุนที่เขาบอกว่าขี้เป็นขี้แพะ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นก็คือลักษณะของอุจจาระท้องผูก
ค่ะ
นะครับเป็นก้อนเม็ดเล็กๆเล็กๆเป็นเม็ดกระสุน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะทีนี้เมื่ออุจจาระแข็งก็อาจจะเกิดภาวะอื่นๆตามมา
ตามมาใช่ครับ
นะคะอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะคุณหมอ
ถ้าเกิดท้องผูกนานๆก็เป็นภาวะก็เหมือนกับว่าภาวะมีลำไส้อุดตันเหมือนกันนะครับเพราะว่าอุจจาระออกไม่ได้นะครับแต่ปัญหาของเรามัน
ค่ะ
ถึงแม้เราไม่ถ่ายอุจจาระแต่โดยปกติเราจะต้องมีการผายลม
อืม
นะครับลมต้องออกได้คือลมเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยลมที่เรากลืนลงไปเนี่ยในท้องเนี่ย 80% เป็นลมที่เรากลืนจากทางปาก
ค่ะ
ทุกครั้งที่เราพูดทุกครั้งที่เรากลืนน้ำลายทุกครั้งที่เราทานอาหารลมก็จะลงไป
อ๋อเรากลืนลมเข้าไปด้วยเพิ่งทราบ
กลืนลมเข้าไปด้วยนะครับ
อ๋อการผายลมนี่คือมาจากลมในท้องที่เรากลืนลงไปเหรอคะ
ลมจากปากที่เรากลืนลงไปนะครับ
อ๋อ
มันก็จะไปตามลำไส้ใหญ่ลำไส้
ค่ะ
เล็กลำไส้ใหญ่แล้วก็ออกไปทางทวารหนักใช่ไหมครับเราจำเป็นต้องผายลมทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเรามีการอุดตันมีท้องผูกนะครับ อุจจาระออกน้อยแข็งมากจนกระทั่งลมออกยากนะครับมันก็จะทำให้ลำไส้เล็กเนี่ยโป่งขึ้นนะครับก็กลายเป็นโรคท้องอืดนะครับท้องอืดแน่นท้องนะครับท้องบวม
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เป็นภาวะคล้ายๆเหมือนลำไส้อุดตันเหมือนกัน
อ๋อ
นะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ถึงขนาด 100%
ค่ะ ค่ะอ่ะมาพูดถึงเรื่องของอาการลำไส้อุดตันกันบ้างคุณหมอจะเกิดอะไรกับร่างกายเราบ้างคะ
นะฮะลำไส้อุดตันเนี่ยมันเกิดได้ตั้งแต่ใน คอเลยนะครับตั้งแต่คอในหลอดอาหารเลยนะฮะตั้งแต่
ฮะ ออมนึกว่าจะต้องตรงนี้อ๋อลำไส้นี่
นะ ลำไส้คือเราพูดถึงว่าลำไส้อุดตันเนี่ยอุดได้ตั้งแต่ในหลอดอาหาร
เหรอคะ
นะครับหลอดอาหารข้างบนหลอดอาหารลงมาข้างล่างนะครับเช่นมีมะเร็งหลอดอาหารนะครับหรือเป็นโรคซึ่งลำไส้ไม่หลอดอาหารไม่ทำงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
อาหารก็ลงไม่ได้นะครับก็เกิดการอุดตันของหลอดอาหารนะครับพวกนี้อาการที่จะมาหาเราก็คือว่ายิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
กลืนไม่ได้นะครับถ้าอยู่แถวคอเนี่ยก็จะกลืนไม่ลงเลยนะครับหรือว่าถ้าอยู่แถว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนปลายของหลอดอาหารก็คือว่าอาหารก็จะลงไปได้สักพักหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงหรืออย่างมากไม่เกินชั่วโมงมันก็ต้องแน่นแล้วก็ต้องอาเจียนอาจจะต้องล้วงคอออกนะครับแต่ถ้ามันลงมาถึงกระเพาะอาหารแล้วนะครับถ้ามีส่วนใหญ่ที่มันจะอุดตันก็เกิดจากส่วนปลายของกระเพาะอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่เกิดจากแผลกระเพาะอาหาร
อื
นะมีแผลในกระเพาะอาหารนะทำให้เกิดลำไส้อุดตัน
ม ค่ะ
ซึ่งสมัยก่อนเจอเยอะปัจจุบันเนี่ยยารักษาโรคกระเพาะก็ดีขึ้นนะครับการอุดตันของบริเวณนี้ก็อาจจะน้อยลงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับหายขาด
ค่ะ ค่ะ
100% พวกคนที่ยังทานยาแก้ปวดประจำนะครับทานสเตียรอยด์นานๆมันก็เป็นโรคกระเพาะอาหารนะทำให้มีการอุดตันของบริเวณลำ
ค่ะ อืม
ส่วนปลายของกระเพาะอาหาร
ค่ะ
พวกนี้ทานอาหารเข้าไป เป็นวันนะครับหลายชั่วโมงนะ 3-4 ชั่วโมงหรือแม้แต่ครึ่งวันนะถึงจะแน่นท้องอึดอัดแน่นท้องเพราะกระเพาะอาหารมันก็ขยายได้เยอะ
อืม ค่ะ
นะครับมันก็อยู่ได้เยอะจนกระทั่ง6 ชั่วโมง12 ชั่วโมงแน่นมากใส่เข้าไปจนเต็มแล้วมันก็ต้องอาเจียนออกมานะครับ
อืมแต่คือมันก็อยู่ข้างแต่ในนี้แต่ไม่ลงไป
ข้างอยู่ในกระเพาะยังไม่ลงไปนะครับ
อ๋อเพราะว่าตันตรงนี้อยู่
ตันตรงนี้อยู่นะครับแต่ถ้าเบื่ออาหารมันลงมาแล้วลงมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ตันไปตันในลำไส้เล็ก มันก็จะมีอาการอาเจียนช้าลงนะครับทานเป็นวันท้องโตอืดแน่นท้องไม่ผายลม
ค่ะ อืม
นะครับอาการที่สำคัญของโรคลำไส้อุดตันก็คือว่าอึดอัดแน่นท้องแล้วก็ไม่ผายลมนะครับ
ค่ะ
ไม่ถ่ายอุจจาระยังไม่เป็นไรแต่ถ้าอย่างบอกว่าถ้าไม่ผายลมขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราอยู่ไม่ได้นั่นเป็นอาการของลำไส้อุดตัน
อื ม ค่ะ
นะครับไม่ผายลมและท้องอืดนะครับ
ค่ะค่ะ
นะแล้วมันก็ลงมาเรื่อยๆลำไส้เล็กเนี่ยส่วนใหญ่อุดตันไหมอุดตันได้นะครับส่วนใหญ่ที่เกิดสาเหตุของการอุดตันในลำไส้เล็กก็คือว่าการผ่าตัด
ค่ะ
หลังผ่าตัดเนี่ยนะครับมันก็จะมีพังผืดมารัดนะครับหรือว่าอาจจะมีในบางคนตั้งแต่เกิดมีพังผืดที่ตั้งแต่เกิดมารัดลำไส้เล็กได้นะครับ แต่ว่าเจอไม่เยอะ เนื้องอกของลำไส้เล็กเจอได้ไหมเจอได้แต่ไม่บ่อยนะครับไม่เหมือนในลำไส้ใหญ่หรือว่าในกระเพาะอาหารนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอมาถึงลำไส้ใหญ่ก็ขึ้นกับว่าตำแหน่งของลำไส้ใหญ่ที่มันมีการอุดตันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับถ้ามันอยู่ที่ส่วนปลายๆเลยเนี่ยมันก็จะท้องโตอืดนะครับ
อืม
ผายลมไม่ได้ถ่ายไม่ได้นะครับมีความรู้สึกปวดเบ่งตลอดเวลาแต่ถ่ายไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ท้องก็จะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อา อา
สำคัญที่สุดก็คือไม่ผายลมแล้วก็ท้องโตขึ้นอืดอัดแน่นท้องท้องอืดนะครับอันนั้นก็คืออาการที่เราสงสัยว่าอาจจะมีลำไส้อุดตัน
ค่ะ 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 อืมเอาละค่ะคุณผู้ชมสรุปในส่วนนี้นะคะลำไส้อุดตันเกิดได้หลายบริเวณมากเลยนะคะตั้งแต่คอลงมาเกิดจากมะเร็งหลอดอาหาร
ตั้งแต่คอลงมาเลยครับ มะเร็งหลอดอาหารก็ได้นะครับหรือว่าเป็นการที่หลอดอาหารทำงานผิดปกติอาหารไม่ผ่าน
เป็นได้ ค่ะ อา
นะครับ
ก็ได้แล้วก็ส่วนของแผลในกระเพาะอาหารก็ทำให้เกิดได้
เนื้องอกก็ทำให้เกิดได้
เนื้องอกได้มาลำไส้เล็กเหมือนกันนะคะแล้วก็ลำไส้ใหญ่ที่เมื่อสักครู่นี้คุณหมอบอกในส่วนของโรคไส้เลื่อนทำให้เกิดได้ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
เกิดได้นะครับ ถ้าเกิดลำไส้เล็กเนี่ยที่อุดตันบ่อยๆก็คือไส้เลื่อนเนี่ยส่วนหนึ่งมันหลุดไปใน รูของไส้เลื่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ลำไส้อุดตัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ออมขอตัวไปพักสักครู่นะคะแต่ว่าสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะลำไส้อุดตันยังมีให้คุณผู้ชมได้ชมกันต่อในช่วงหน้าแน่นอนค่ะสักครู่เดียวค่ะ